สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน บ่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้อง สาวกึมฮอดนี่ สาวกึมคิดว่ารถตำกันเนาะ ขจับนี่ แท้แม่นรถติดเนี่ย ว่าเขาสิแม่นเขามาหาหลวงปู่ศิลาบ่จักนี่ค่ะ
บารมีเพิ่นพิลึกอีหลีเนาะ ประมาณ 20 กิโล
บารมีแปลว่าหยังสาวดาว
เอาแบบลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาเพิ่นเด้ หลั่งไหลมาเนาะ แต่เหนือฮอดใต้ ประเทศนั่นประเทศนี้
เช้านี้มาฮอดสะพานก็เห็นคนลาวเนาะสาวดาวเนาะ คนเซโนเพิ่นน่ะถามว่าไปไส เพิ่นว่า โอ้ย สิไปหา สิไปวัดเพิ่นว่า เขากำลังฮิตเพิ่นว่า แม่นหยังฮิต เขาว่า <laughs> หลวงปู่ศิลาเพิ่นว่า อ้าโต รถติดพี่น้อง มันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แน่ละ คนพักลาพักการ และคนก็มาไหว้เพิ่นเนาะ
ข้อยกับสาวกึมกับความพร้าวหั่น
เจ้าบ่เคยเห็นบ่สะเลอะ
แม่น ข้อยก็บ่เคยเห็น
มึงเว้าอันนั้นรถติด
เขาคิดว่าอัน ทีแรกคิดว่ารถตำเนาะสะเลอะเนาะ บัดนี้พอปรากฏว่าคนเพิ่นมา
ป้ายรถกรุงทอกกรุงเทพฯ ภูเกาะ มาหาหลวงปู่ศิลา ภูเก็ตเด้อพี่น้องเอ้ย ระยอกระยอง
กรุงเทพมหานคร
หลั่งไหลมา
ทางหน้ากับมุกดาหาร ป้า มาเป็นรถตู้รถตู้ เอาคือออกเลนนี่ รถคันนี้ BM ไปได้อยู่บ่
คือไปเฉยเด้
ป้า สมว่าพิจารณาว่าติดเป็น 10 กิโล 20 กิโล เห็นแต่ดาราก็มาเนาะ บุ๋มปนัดดา บ่แม่น แม่นบ่เลอะ บุ๋มแล้วก็ดาราผู้ใดผู้ใดหลาย
รถคันนั้นมันคือบ่ไป หมู่ไป
ที่จริงอ่ะ อยู่เลนนี่บ่วัดเพิ่นน่ะ บ่จื่อคือกัน อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาวะ สงสัยอยู่ข้างขวามั้ง วัดเพิ่นน่ะ อ้าว รถคันนี้มันก็ไปได้ทางนี้วะ ซ้าย
เอ้า เขาคือไปแซว
อ๋อ หลวงปู่ศิลาว่ะ
พวกมันคือบ่ออก เขาอยากแซงนะ
มาขอหวยก็ขอได้ มาขอหยังก็ขอได้ว่ะ
ตามเขานี่แหละไป อย่าไปตัดหน้าโลโลละเลได้
โอ้ ไปรออยู่พุ่นคือเก่าน่ะ
บ่ เขาสิจอดข้างทาง เขาบ่ได้ไปเลย ป้า รถติดพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้บาดนี้ หลวงปู่ศิลาว่ะ สาวดาวว่าต้องมา สาวดาวว่ะ
อยู่ไสนะวัดพะนะ
ทางหน้าถ้าเบิ่งกว่า ผู้ปั้นบักใหญ่ๆ หนึ่ง คนอยู่สิได้สิได้ก็มาเบิด โอ้โห ตายเลยนะเฮ้ย คนลาวก็มาหลายเลยนี่
ก็บ่เห็นป้ายรถ
ปวดคอเลย
อ้าว ก็มีทางหน้าผู้ บางคนก็ถืกเลขว่าซั่น
สระบุหลอกบุรีเนาะเฮ้ย พิลึกเลย
มีบ่
ตั้งภูเกาะภูเก็ตหลั่งไหลมา แต่เหนือฮอดใต้ ฉะเชิงเทราก็มา
อันมื้อนี้ลืมบอกพี่น้อง FC เนาะว่ากำลังสิพาแม่ไปกวดอยู่ขอนแก่น แม่บ่สำบายพี่น้อง เพิ่นไปหาหมออยู่มุก กินยามุก 2-3 เดือนแล้วเพิ่นว่าบ่ไข้เพิ่นว่า เพิ่นเคยไปหาหมออยู่ขอนแก่น เพิ่นก็เลยพาไปหาหมอเก่าเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปขอนแก่นราม เพราะว่าเคยกวดอยู่หั่น
เคยดีอยู่หั่น
กลับมาเป็นอีกคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง คนเฒ่าก็อายุเริ่มแบบหลายแล้วก็ รถเพก็มีบัดนี้สาวดาว
แม่นบ่ เออ นครพนม รถติด รถเพเนาะ
รถตำกันบ่เดี๋ยวนี้ เอ้า คือเป็นจังซี่ โอ้ เขาไปเข้าเลนนะ เป็นอีหยัง แซงหมู่ไปก็จะหมู่ด่าหัวแล้วผู้ทางหน้าผู้แบบอยู่
รถติดขนาดบ่แม่นรถต่ำกัน เบื้องนั้นก็คือจอดเนาะ
กรุงเทพมหานครแมน
เขาสิเข้าวัดมึงว่านะ
เว้าบ่สุภาพเด้อ
ไปกับอะไรรถติดไปกิโลบัดนี้
แล้วเกี่ยวขึ้นมา
ตายห่ามาจันกี <laughs> เจ้ากระแพนทางข้างครับ FC เบิ่งในเสาดาวผมเนี่ยทั้งเบื้องนั้นเบื้องนี้
โหดพอเลยพี่น้องเต็มทางเลยนี่
สองขางเออสองขางผม เออเป็นตากล้องกระจับดีๆในสลัมครับรถ
คอยกาผ้าพัดแขวในรถพี่น้องเอ้ย
เจ้ากับเพนซ้ายเพนครัวข้างนี่ก็เป็นต้นหมอกต้นมันนี่ก็ FC เบิ่งแน่ดิ ต้นมันนะพี่น้องเนาะ
ข้างทาง
บ้านเพิ่นตั้งเฮ็ดงามอะไรแล้วเนาะบ้านคนละปลูกแล้วตายเบิด
บ้านเพิ่นก็คือบ้านเฮานี่แหล้วธรรมชาติ
ปลูกหักปงเด้อะไรรถใหญ่เลย
โอ้ ย
ปลูกเดือดเลยคือว่าตายฮะ
ซอนรถประเทศไทยเด้คืองามแต่ดีเนาะ
เขา
โอ้ยพ่อแม่เอ้ยติดรถติด
รดน้ำบ่
ฟอร์ดทางขางข่อยนะสีดำนี่คือมางามใจสาวดาว แน่ ทางขางซ้ายนี่ก็ไปทางหน้าสิมาเบียดเข้าหมู่บัดนี้ซะแล้วคนบ่มีมารยาทขับรถเห็นว่ากันได้
อืม
บ่แม่นบ้านเขาพวงมาลัยซ้ายเขาขับรถแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นอะไร
หันซีงูได้คันน่ะ
อ่ะฮะให้บอก
มึงก็ไปจับมึงกดรถคันนั่นเลยไปแล้วเขา
สิมาขอเข่าอยู่นี่แท้มา
เออ
บ่ได้คนบ่จะไปได้ นั่น โอ้โห ก็จะเกิดมาเป็นคนเนาะมาประเทศไทยบ่เคยเห็นรถเส้นนี้ที่จักเถื่อบัวมันเป็นอิหยังขึ้นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งทางหน้าก่อนมันเกิดหยังขึ้น โอ้เมื่อยเด้ พูดแค่ไปทางรู้สัปดาว ข้างนั้นก็บ่ได้ติดได้พี่น้องเอ้ย ข้างนั้นโล่งแต่ว่าข้างนี้มันเป็นหยังมันคือ
โลเซไฮ รถหลาย
ไอ้รถมันซิ่งเขาฮะ
โอ้ยลงเฮือทิศยามเลยเนาะมาติดอยู่นี่บัดนี้
ไปรถนะที่เขา
น้องเกจิ
เราอยากไป เราบ่เป็นทางแล้วเราก็อยากไป
ป้า
มอดนะกึม
บ่จะพาทอดมันฮอด10 นาทีก่อน ถ่ายไปลงเสียไปลงคลิป แผ่นมาขังนี่โซนมัน
เออยันแม่คนไปวัดมึงว่าแล้วคือไป
มีสาวกึมคนงาม สาวกึมคนงามเจ้าของซ่องบักกำงามหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แน่นเลยสู้เสาดาวบ่ได้เลย
ทางหลังเขาน่ะ
รถ10เป็นติด10 กิโลพี่จีนาว่าอยู่
เออเป็นความระบาดเนาะ
ปู่นะหลวงปู่ศิลานะรถติดเป็น 20 กิโล
ขัดขวาทางเพิ่นจะเข้า
ไปบ่ได้ได้เขาพาไปหาหมออย่ามาซิ่งเขาได้ จะมาเบียดเขาพี่จังทางเขาบ่ได้เบียดจะก็มาเบียดเนาะเท้าอันนี้ เท้าอีซูซุอย่ามาใกล้ข่อยได้ บ่ได้หายได้ ລົດຕິດທຸກຄົນ. ໃຜຊິມາຂໍລາບ ຂໍຫວຍ ຂໍບົງ ຂໍເບີ ຂໍຊື່ ຂໍສຽງເນາະ ນຳຫຼວງປູ່ສິລານີ້ຕ້ອງມາປະມານວັນຈັນເຖິງວັນສຸກ ວັນທຳມະດານະ ສາວດາວ. ຄັນສົມມຸດວ່າມາວັນເສົາວັນອາທິດເນາະ ຄົນຢຸດການຢຸດງານນີ້ ລົດມັນຈະຕິດ ຄົນມັນຈະເຍອະ ເພິ່ນວ່າ ອັນພີ່ຈີນ່າເວົ້ານະ. ສະເພາະເຂົາມາຕັ້ງແຕ່ຕີ 4 ພຸ້ນໃດ໋ ພີ່ຈີນ່າມານະ ລົດບໍ່ຕິດລາວວ່າ ແມ່ ເຂົາມາຕັ້ງແຕ່ຕີ 4 ພຸ້ນໃດ໋ເຂົາ.
ฉันมา
ຍັງໄກແທ້ບໍ່ ວັດເທົ່າໃດ?
ຈັກ ເຂົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ທາງໜ້ານີ້ເລີຍນີ້ ກາລະສິນ.
ຄ່ອຍຂະຫຍັບໄປນີ້ເດ້.
ເພິ່ນຢູ່ກາລະສິນເດ້. ໂອ້ຍເນາະ ລູກສິດລູກຫາກໍຄືມາໂບກລົດໂບກລາງນີ້ ມັນຕິດນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ປວດໄທເບົາກໍປວດບາດນີ້ເສັດ.
ລົດຄັນໜຶ່ງໄປຈາກແຊງໝູ່ໄປຊະໄດ້.
2003 ຈັກຕົວນີ້.
ຊີ້ໄປພຽງເຮີຍມືຫັ້ນ ເຈົ້ານາຍເຂົາວ່າ <laughs> ເຈົ້ານາຍເຂົາວ່າຊີ້ໜ້າຊີ້ຕາເຂົາ.
ເລື່ອງນັ້ນກໍຄືຕິດ ເລື່ອງນັ້ນກໍ
ຢ່າຖືກຕີບໍ່? ເຂົາຊິຢູເທີນຄ່ະ ເຂົາຊິຢູເທີນມາວັດຢູ່ນີ້.
ເອີ ເຂົາລໍນະ.
ມາບ້ານເພິ່ນເມືອງທ່ານ ຢ່າໄປຊີ້ໄມ້ຊີ້ມື ມັນບໍ່ສຸພາບເວີຍ. ຕ້ອງເຮັດສຸພາບສຸພາບ ຂັບລົດຂັບລາງ.
ອັນນີ້ລົດກາລະສິນນີ້ເພິ່ນມາ.
ແມ່ນຢູ່ ລົດຕິດໄປຫາຍາພໍ່ນັ້ນນະ.
ເບາະ ວັນຫຍັງ ວັນສິນບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້?
ເອີ.
ວັນສິນ 8 ຄ່ຳ.
ໂອ້ ສຳພໍສາເພິ່ນມາສັກກາລະບູຊາຫຍັງ ຫຼວງພໍ່ອັນ ຍາພໍ່ອັນ.
ເອີ ເພິ່ນມາຈອກມາເຈີມແລ້ວ ວັນສິນແຫ່ງສັກສິດ.
ຍາພໍ່ຫຍັງກໍເຮີ້ຍແມ່ ຍາພໍ່ຫຍັງກໍວ່າ
ຫຼວງປູ່ສິລາ
ເນາະ. ເອີ ເຮີ້ຍ ໂຕຄືຮູ້ແທ້ ວັນສິນກໍມາເຈີມແຫ່ງຂັງບໍ່ເຮີ້ຍ?
ວັນສິນວັນພອນເນາະ ຜູ້ໃດເພິ່ນອັນເຄັ່ງສາສະໜາກໍນຸ່ງຂາວຫົ່ມຂາວໄດ້ວັນສິນ.
ມາບວດບໍ່?
ເອີ.
ເອີ ແມ່ນອີ່ຫຼີເລີຍ ທາງລະ ທາງໜ້າເຮົາເດ້ ຊ້າຍມືເຮົາເດ້. ໂອ້ ອອກເລນນີ້ດີກວ່າ ເຮົາບໍ່ໄດ້ແວ່ວັດເນາະ. ອອກເລນນີ້ ອອກເລນນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ແວ່ວັດ ເຮົາອອກເລນນີ້ດີກວ່າ.
ມີລົດໄປນະ.
ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ ຄັນໜັກໄປກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ຂໍໄປແດ່. ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ກຶມໄປເລນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ໄປຕໍ່ນຳເຂົານະ.
ເມື່ອຍເດ້ ກູບໍ່ໄດ້ອອກ.
ເດ້ ຄັນນີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ໄປຄືກັນ ກີ້ນີ້ມຶງໄປຫັກໜ້າມັນ.
ຢ່າມັນ ໄປເລນ
ຄ່ອຍໄປນີ້ແຫຼະນະ.
ຄືກັນເບື້ອງນັ້ນກະ
ຄ່ອຍໄປນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຍາກຄືຢາກໃຫ້ກູຄ່ອຍໄປ.
ລົດຕິດມາຫາຫຼວງປູ່ສິລາ.
ຂີ້ງໍໄດ້ເນາະ ບັດຂາມາ.
ຂາມາບໍ່ຕິດ ມັນຢູ່ຂ້າງນະ.
ເອີ.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດ ລົດຕິດເປັນ 10 ກິໂລ ເອີ ເປັນ 4-5 ກິໂລນະ ເດ ເອີ ປະພາຂ້າງໜ້າເລີຍ ຍັງກໍເປັນໃນກ້ອງ.
ວິດເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍັງຊິຮອດຢູ່ດອກ ໄດ້ລົດກຳລັງໄປເນາະ ເຈົ້າຊິໃຈຮ້ອນຫຼາຍ ສາວກຶມ.
ບໍ່ ເຮົາຕ້ອງໄປຢູ່ເລນ ເຮົາຈັ່ງໄປ.
ສາວກຶມຄົນງາມ ໃຈຮ້ອນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ເຂົາຊິລ້ຽວນີ້ໄປຈັກເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ລ້ຽວໄດ້ແມ່.
ປານດາລາ.
ລົດຈອດຂ້າງທາງນີ້ ເບິ່ງນີ້ ນີ້
ແມ່ນ.
ຊ້າຍມືນີ້ແພນມານີ້ ຊ້າຍມືນີ້ແພນມານີ້ ລົດຈອດທາງເຂົ້າວັດ. ປ້າ
ເຫັນ ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່.
ໂພດໂພເນາະ ບໍ່ມີ
ປະເທດໄທເຂົາພັດມັກເຊື່ອຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ແມ່
ບໍ່ມີອັນນັ້ນເນາະ.
ສັກສິດແຫຼະ ມັກທຳບຸນເນາະ ຄົນໄທມັກທຳບຸນ ມັກອີ່ຕົນຄົນ.
ຊິເຂົ້າຂ້າງນັ້ນແຫຼະບໍ່ ເລີຍເບິ່ງດູ.
ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ລົດຕູ້.
ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ດອກລູກ ໄປຕາມ
ບໍ່ ຂໍທາງເຂົານັ້ນນະ ຄວາມໝາຍນະ.
ອັນນີ້ລາວກໍໄປນຳທາງດຽວກັນບໍ່ແມ່ນຕິ?
ທາງອັນເສັ້ນຂົວນະ ເຂົາເຈົ້າໄປເລີຍ.
ມຶງກໍຕ້ອງຕົບໄຟລ້ຽວກຶມ ຄະແນນວ່າມຶງຊິຂໍທາງກະ.
ບໍ່ ບໍ່ນະ ລາວບໍ່ໄດ້ຢາກເຂົ້າວັດເດ້ ທາງໜ້າເຮົານີ້.
ຈັກແລ້ວ <laughs> ເຂົາເຈົ້າໄປເລີຍນະ ຂ້າງຂົວໄດ້ແມ່ ຊື້ເລີຍນະ.
ຂໍນຳແມ່ລະ ຂໍທາງ
ເນາະ. ບໍ່ກ້າໄດ້ ຢ້ານໝູ່ບໍ່ໃຫ້ທາງຫຼັງນີ້.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ດອກ
ເນາະ. ລົດກໍຍາວມາຫາຍາວ ເມື່ອຍເດ້. ບາດນີ້ໄທເບົາກະປວດບ້ານເມືອງ.
ຫັ້ນກໍຕິດຄືກັນຫັ້ນນະ ຂ້າມຂົວກໍຕິດຄືກັນ.
ໃສ
ອັນນີ້ນະ
ເຂົາຕຽມຊິມາທາງນີ້ນະ.
ເຂົາຊິຢູເທີນລົດ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດກະຕິດຕິດເນາະ.
ຫຼວງປູ່ບາລະມີເພິ່ນເນາະ ສົມເພິ່ນວ່າວັດທົ່ວປະເທດ ເໜືອໃຕ້ ພາກອີສານ ຕາເວັນອອກສຽງເໜືອ ມາເບິດ ພາກກາງ ພາກຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼວງປູ່ສິລາ
ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ມາບໍ່?
ມາເທື່ອໜຶ່ງຕິບໍ່ລາວ
ແຮ່ງມາແລ້ວບ້ານລາວໄກ.
ອັນນີ້ບໍ່ ບ່ອນເຫຼືອງໆ ເຫັນບໍ່?
ຫັ້ນເດ້ ຍາຄູເລີຍຫາ ຮູບປັ້ນຍາຄູເລີຍ ຮູບປັ້ນເພິ່ນເລີຍນະ.
ໂອ້ຍ ຍັງໄກເຕີບ.
ປະມານ 2 ກິໂລໄດ້ບໍ່?
ຕ້ອງກະຊູມເຂົ້າໄປບົນເທິງ
ເພື່ອຊີວິດເພິ່ນ.
ເອີ
ຕິດຄັກຕິດແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເລີກ ໃຫ້ໄປທາງຫຼັງໃຫ້ FC ເບິ່ງດູຫາ.
ຜູ້ບ່າວໄທກະມີແຕ່ຄົນຫຼໍ່ໆ ຂີ່ລົດຕາມຖະໜົນຫົນທາງ.
ທາງຫຼັງ ຍັບໄປທາງຫຼັງ
ມີແຕ່ຄົນໜ້າຕາດີໆ. ມັນໄປບໍ່ໄດ້ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ວ່າທີ່ຊິໃຫ້ເປີດແວ່ນ.
ມາ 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 FC ເບິ່ງທາງຫຼັງນີ້ ເບິ່ງ ປຸ ພີ່ນ້ອງທາງຫຼັງປຸ ລົດຍາວເນາະ ລົດຕິດເປັນ 10 ກິໂລເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂພດໂພເນາະ.
ຫາກວ່າໄທຫາກເຫັນລົດຕິດ
ປົກກະຕິທາງເສັ້ນພາກອີສານນີ້ບໍ່ເຄີຍຕິດເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົ້າ ຄືຂີ່ລົດຢູເທີນ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ພະອາຈານບໍ່ ຫຼືແມ່ນຫຍັງອັນນີ້?
ໃສ
ເດ້ ພໍ່ໃຫຍ່ອັນນີ້ນະນີ້
ພະອາຈານໃຊ່ຄົນທຳມະດານີ້ແຫຼະ. ລົດຕິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍເດ້. ໄປຂອນແກ່ນພີ່ນ້ອງ ຂ້າງນີ້ກໍສວນມັນ ສວນອ້ອຍ ສວນປ່າ ສວນຢາງເນາະ. ລົດຕິດອີ່ຫຼີລໍ.
ໂອ້ ຍາຍນະ ລາວກໍໄປຖ່າຍ.
ໂອ້ ຮະ
ຄົນຂີ່ລົດຈັກໄປຖ່າຍຢູທູບຄືກັນ. ໂອ້ຍ
ຜູ້ຂ້າງນັ້ນກໍໂລ່ງຢູ່ ແຕ່ຂ້າງນີ້ມັນຕິດນີ້ ໄປເຄິ່ງຊົ່ວໂມງໄປຈະເນາະ ສາວດາວເນາະ ຂ້າງນີ້ເນາະ. ບໍ່ ໃຫ້ກັນໄດ້ 10 ນາທີ 12 ນາທີ ຄ່າເຮົາຖ່າຍຄລິບນີ້.
ມາເຮັດສ້າງທາງອີກຊະຫຼາຍໆ.
ໂອ້ຍ
ແລ້ວນີ້ກຶມລົດໄປລະ.
ຊິໃຫ້ FC ເບິ່ງຂ້າງໜ້າເປັນພະ
ເພື່ອຊີວິດວັດບໍ່ໄດ້ແມ່ນງ່າຍ.
ຄັນມັນໄດ້ນາທີແລ້ວກໍພໍແຫຼະ ຂັບລົດຂັບລາງ.
ເບິ່ງໃນ